ครั้งที่ 5 แล้วก็คือ เรามาพร้อมกับสมุดโน้ตครับ
สบายแบบสบายๆคือประมาณนี้เลย get นะ get นะ ข้างๆขึ้นบน โอเคดีทำ balance ไม้ยังไง balance ไม้
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง EQ Lebron Family Fun นั่นเองครับก็คือ วันนี้เรามา วันนี้
มา
EP ที่เท่าไหร่นะ
ครั้งที่ 5
ที่ 5แล้ว
ใช่ค่ะ
4หรือเปล่า5แล้วเหรอโอ้โห
ใช่ครั้งที่ 5
ครั้งที่ 5 แล้วก็คือ เรามาพร้อมกับสมุดโน้ตครับ
อ๋อเพลงจีจะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เลบรอนใส่ชุดอะไรเนี่ย
เปลี่ยนชุดไทยมาไม่ได้เปลี่ยนชุด
เด็กไทยมันจะมาตีกลองใช่ไหมคะ
ก็คือไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ฝึกอะไรครับเราต้องไปรอดูกันปะ ปะ ปะ
อ๋อ นี่มีที่คุณทิงสั่งมาแล้วโอ้ยสุดยอด
นี่ครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือยังไงครับ
อันนี้เป็นขนมวุ้นครับ
ขนมวุ้น
กล่องยาวๆหน่อยครับ
คุณทิงเคยชิมแล้วหนูทำอร่อยมากเลยอันนี้หนูทำกับคุณแม่ใช่ไหม
ครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำเพราะ
ครับ
ว่าผมไปโรงเรียนแล้วก็ไม่มีเวลาทำ
อ๋ออันนี้ก็เลยเป็นคุณแม่ทำใช่ไหมอ๋อโอเคครับผม
อ๋อคุณแม่ทำ อ๋
ครับคุณทิง confirm เลยว่าอร่อยมากอันนี้เป็นวุ้นที่อร่อย
อ
ใช่ครับใครจะมาสั่งซื้อก็เชิญได้เลย
มากๆเลย
โอเคได้ครับทำเพราะว่าเลวอนจะได้ไม่ต้องกินขนมก๊อบแก๊บตอนนั้นช่วงโควิดไงเลวอนชอบสั่งแต่ขนม
อ๋อ
ถุงแม่แนนก็เลยหัดทำ
โอ้ ครับโอ้
ให้เลวอนช่วยทำ
มีแบบแพ็กเกจแบบใหญ่ด้วยเหรอ โอ้ใหญ่เบ้อเริ่มเลย
โอ้
อันนี้เป็นรูปหัวใจใช่ไหม
โอ้
ต้องให้คุณครูเอาไปแช่เย็นนะครับ
นี่ I love you โอเคครับลูกนะ
มา
ตอนนี้ครับลูกเราจะลดการกางศอกอย่างจริงจังโอเคไหมครับ
ครับ
อย่างนี้นี่บินเป็นไก่เลยโอ้ยต้องไม่เอาตอนนี้สบายๆอ่ะลองลดการกางศอกหน่อย ธรรมดาแต่ไม่ใช่ว่าต้องหุบแบบนี้ไม่ใช่แบบสบายๆได้ไหมแบบสบายๆคุณนี้ว่าแบบนี้ไม่ค่อยดูไม่ค่อยสบายแบบสบายๆคือประมาณนี้เลย get นะ get นะ อย่าไปกางเกินนะครับโอเคไหมครับ
ครับ
ดูไหล่คุณนี่คุณที่ต้องยกอย่างเงี้ยแค่ยกอย่างเงี้ยอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยไปนานๆมันก็เมื่อยแล้วนะลูกเพราะฉะนั้นมันจะสู้คนที่เขาท่าสบายๆไม่ได้เขาจะตีได้ยาวขึ้นโอเคไหมครับ เอาล่ะคุณดิงว่า100เอาหนูไม่อยู่หรอกลองมาที่110 2 and 3 and 4 เอา go 1 เอาเขาไม่อยู่แล้ว ต้อง130
โอ้
นะ ไหนลองมาดูซิ พร้อมไหม
ไวมากเลยอ่ะ
อ่ะสบายๆก่อนสบายๆศอกไม่ดันไปข้างหลังอย่างนี้ไม่เอาสบายๆเลย อ่ะสมมติเราวางไม้ก่อนเอาไม้ไว้ให้คุณดิงก่อน อ่ะคำว่าสบายๆคืออะไรเนี่ย สบายๆแบบเนี้ยสบายๆแล้วพอคราวนี้คุณดิงเอาไม้กลองใส่เข้าไปเนี่ย อ่ะใส่มือเข้ามา เพแบบนี้ work เลยโอเคไหมครับ and two and three and four เอา go ไหวไหมลูก
ไหว
ไหวครับไม่ไหวก็ต้องบอกไหวนะโอเคไหม เก่งมากอ่ะเราผ่อนคลายเราจับที่กลางไม้ครับ จับที่กลางไม้กลางแขนแล้วก็บินนะผ่อนคลายหน่อย จับแบบเหมือนกำมือเหมือนโดเรมอนได้เลยอันนี้แค่ relax เฉยๆนะครับถ้า relax นะครับ ขึ้นบนหน่อยขึ้นบน ข้างๆขึ้นบน ข้างๆ เมื่อกี้มันทำอะไร
ไวแล้วนะแต่ว่าอันนี้มันไวกว่าเดิมอีก ตอนฝึกช้าๆมันดูอันนี้มันดูไวมาก
อ๋อคุณดิงแบ่งความถี่ของโน้ตให้หนูยึดเกาะง่ายไงนะครับ โอเครันทูครับเริ่มแต่แรกครับ ถ้าทำดีนะเราไปเทคนิคใหม่กันต่อเลยโอเคไหมครับ
ครับ
This is just an abuse of technology.
โกรธกันเลย ยกโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหม การสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหม ให้ บอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม สุดยอด ตรงนะครับโอเคเลย หนักแน่นขึ้นเยอะเลย โอเคดีทำ balance ไม้ยังไง balance ไม้ให้ดี มันหนักไปทางข้างหลังไปหน่อยละ นิดนึงดีครับแล้วคราวนี้หนูก็เหมือนกับตั้งใจจะวาดวงกลมตรงเนี้ย
อ๋อด้านหลังมันหนักกว่ามันก็เลยจะ balance แปลกๆหน่อย
ต้องให้ข้างหน้ามันหนักกว่านิดนึงเพราะปากกามันจะต้องวาดวงกลมตรงนี้ใช่ไหม ดู ใช่ ทำกลางมือดีกว่ากลางมือก่อนอย่างนี้ใช่ เดี๋ยวมันไปพันกันเดี๋ยวมันไปพันกันครับผม นั่นแหละลูกพยายามหมุนให้มันเป็นวงกลมให้มากที่สุด แรกๆมันอาจจะไม่กลมมันอาจจะเบี้ยวไม้จะหลุดมือเป็นธรรมดามาก แต่คนที่อดทนเท่านั้นแหละจะทำได้โอเคไหม
ครับ
อ๋อโอเค นี่ไงก็ถามว่าเทคนิคมันบางทีเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยอะไรมันคือทางลัด นะ อะไรมันคือเทคนิคนะครับ เทคนิคก็คือเทคนิคนะแต่ตอนนี้หนูกำลังบอกว่าหนูอยากทำอย่างนี้ให้ได้เร็วๆใช่ไหม
อืมใช่
เพราะฉะนั้นเอาเทคนิคที่ครูทิงบอกเนี่ยอย่างเช่นการเล่น double stroke เนี่ยเงี้ย ก็ไปฝึกให้มันมากขึ้น
โอ้
เพราะฉะนั้นเทคนิคเนี่ยก็คือ ต้องเข้าใจก่อนมันไม่มีทางลัดมันมีแต่เทคนิคนะเพราะฉะนั้นหนูได้เรียนเทคนิคไปละเพราะฉะนั้นหนูต้องไปฝึกให้มากพอโอเคไหม อย่างเงี้ยหนูต้องจับตัวเองละ มือซ้ายมือ นี่เป็นยังไงอันนี้ผ่านไหม หนูอยากจะฝึกโซโล่ฝึกอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ครับ
ถ้าพูดพูดปะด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 ะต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 ะอ่ะ two three ไป ปะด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 ะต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 ะ อ่ะ ตอนนี้ลูกมีไอเดียที่ดีโอเคไหม แต่ยังไม่ตรงจังหวะ เสียงของในหัวของหนูนี่มันยังไม่ตรงจังหวะเท่านั้นเอง โอเคครับผมนะ หนูอยากโซโล่เป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมมากแต่หนูต้องเก็บวัตถุดิบให้มากกว่านี้โอเคไหมครับแล้วพอหนูมีหลายๆอันเนี่ยหนูถึงมารวมกันได้ให้มันเป็นแบบหลากหลายได้ หนูจะโยนไม้หนูจะควงไม้ไปด้วย หนูก็สามารถที่จะทำได้แต่ว่าหนูต้องฝึกวัตถุดิบมากกว่านี้โอเคไหมลูก ตามนั้นเลย
สนุกมาก
สนุกมากเลยใช่ไหมครับ เลยใช่ไหมครับฟิต
เหนื่อยนะไม่ได้ท่าสนุกแล้วท่าเหนื่อยครับ
อ้าวเหรอคะ แต่ว่าสู้ไหม
นะเหนื่อยแล้วนะ
ฮะ
สู้ไหมครับ
สู้
สู้ใช่ไหมครับ
วันนี้ก็อยากให้ไปเล่น double stroke นั่นแหละครับนะฮะบางทีเราต้องทำซ้ำๆบางคนเข้าใจว่าการเรียนดนตรี มันจะต้องโอ้ถ้าทำแล้วทำได้แล้วก็คือทำได้ไม่ใช่แต่ว่าหนึ่งความคมของโน้ตความหนักแน่นเนาะแล้วคราวนี้ก็มีการมา apply บนกลองละ นะครับก็มีที่ต้องไปที่ทอมจะได้มีการฝึกความคล่องตัวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการบ้านอันที่1นะครับแล้วก็จีจ้าเนี่ยก็อยากให้เขาเนี่ย เขาเรียกว่าตีให้มันคมขึ้น นะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงถ้าตีทั้งเพลงแบบยังไม่มี metronome บางท่อนอาจจะมีเร่งแต่พอมี metronome ปุ๊บสังเกตว่าเขาจะตีตรงมากเลย นะครับผมก็ฝากไปด้วยในเรื่องของจิจะนะครับ ก็ยังโฟกัสเท่านี้อยู่คราวหน้าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ rudiment ใหม่กัน ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ